ในที่สุด Microsoft ก็ได้เปิดเผยผลประกอบการทางการเงินออกมาแล้วนะครับ เมื่อช่วงวันที่ 26 ที่ผ่านมานี้เอง และทาง aconztv ก็จับตาดูข้อมูลของธุรกิจในด้านวิดีโอเกมไปด้วย นั่นก็คือทางด้านของตัว Xbox ที่จะบอกว่าตัวเลขผลประกอบการออกมาค่อนข้างที่จะไม่สวยงามสักเท่าไหร่ ก็อย่างเช่นกับทางด้านเนื้อหา คือตัวเกมที่จำหน่าย และในด้านบริการต่างๆ ที่คงรวมถึงระบบ Xbox Game Pass ก็มีตัวเลขที่ลดลงมาถึง 6% เลยทีเดียวนะครับ หากเทียบกับช่วงไตรมาสที่แล้ว ของช่วงต้นปีนี้ ส่วนตัวรายได้ตัวฮาร์ดแวร์หรือตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่าง Xbox Series ก็มีจำนวนที่ลดลงถึง 11% เลยทีเดียว ถึงมันอาจจะถูกชดเชย โดยบริการเล่นเกมสุดคุ้มอย่าง Xbox Game Pass เข้ามาช่วยแล้วก็ตามนะครับ และทาง Microsoft ก็บอกกับเหล่านักลงทุนเพิ่มอีกนะครับ ว่าธุรกิจในส่วนของวิดีโอเกมอย่าง Xbox ในช่วงไตรมาสถัดไป หรือช่วงเดือนถัดไปจากนี้ ก็น่าจะมีจำนวนที่ลดลงอีกนะครับ เพราะประเมินไว้ว่าตัวเนื้อหาเกมต่างๆ ที่จะป้อนเข้ามานั้น ก็ยังคงไม่ได้มีเยอะมาก แต่โดยภาพรวมของทั้งบริษัทของ Microsoft เองนะครับ ในส่วนของตัวรายรับก็โตขึ้น 12% ก็ยังถือว่าไม่น่าเป็นห่วงอะไร กับตัวธุรกิจในด้านวิดีโอเกมของทาง Microsoft ที่มีตัวเลขที่ลดลงแค่นี้ ก็ถือว่าจิบจิบมาก ใช่ไหมล่ะครับ และตัวข้อมูลเหล่านี้ก็กำลังจะบอกว่าเครื่องเล่นเกมคอนโซลเรือธงของพวกเขาอย่าง Xbox Series ทั้ง 2 รุ่น ก็ยังคงเป็นรองในฝั่งคู่แข่งตลาดเกมคอนโซลอยู่พอสมควรนะครับ เพราะหากเมื่อยืนระยะที่ยาวนานขึ้น ซึ่งถ้าย้อนไปในช่วงปีแรกที่ตัวเครื่องเกมคอนโซล Xbox Series ได้ออกวางจำหน่ายในปี 2022 และลากยาวมาถึงช่วงต้นปีนี้ก็ตาม ตัวเลขต่างๆที่สวยหรูที่ทาง Microsoft ได้มานั้น จะบอกว่ามันคือสถานการณ์ที่ไม่ปกติก็ว่าได้ ด้วยตัวเหตุการณ์ต่างๆ นานา ที่เหล่าเกมเมอร์บางส่วนก็เลือกที่จะซื้อเครื่องเกมคอนโซลตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็นช่วงที่เครื่องเกม PS5 มีปัญหาในการผลิตที่ไม่เพียงพอต่อความต้องการ ประกอบกับตัวปัญหาราคา resale หรือราคาการ์ดจอสาย PC ที่แพงสุดกู่ จนตัวเครื่องเกมคอนโซล Next Gen อย่าง Xbox Series ที่มาพร้อมกับตัวระบบ Xbox Game Pass และตัวเกมที่มีราคาที่ค่อนข้างจะถูก จนทำให้หลายๆ คนเลือกเครื่องเกมคอนโซล Next Gen อย่าง Xbox Series ที่จะบอกว่ามันคือเครื่องเกมคอนโซลที่มีความคุ้มค่า ในการเล่นเกมภาพระดับ Next Gen ที่คุ้มค่าที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ แต่เมื่อมาถึงกลางปี 2022 นี้ สภาพตลาดต่างๆ ในวงการวิดีโอเกมนั้นก็ค่อยๆ กลับมาดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นราคาการ์ดจอที่มีราคาที่ลดลง ใกล้เคียงกับราคาปกติแล้ว หรือจะเป็นการหาซื้อเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่าง PlayStation 5 เริ่มที่จะมีการจองและซื้อกันได้ง่ายมากขึ้น มันก็อาจทำให้กระแสความนิยมของตัวเครื่องเกม Xbox Series ไม่ได้เป็นตัวเลือกแรกๆ เหมือนสถานการณ์ในช่วงปีที่แล้วสักเท่าไหร่นะครับ จึงอาจส่งผลให้ตัวเลขรายได้ต่างๆ จึงออกมาไม่ได้สวยงามมากเท่าไหร่ ในฝั่งของธุรกิจวิดีโอเกมของทาง Microsoft หรือแม้จะเป็นการช่วยสนับสนุนการซื้อตัวเกมต่างๆ ใน store ของ Xbox ด้วย ที่จะทำให้ในตัวธุรกิจของทางฝั่ง Microsoft ในส่วนของ Xbox กับไตรมาสล่าสุดนี้ออกมาเป็นบวกได้ แต่ aconztv ก็คาดว่าทิศทางของ Xbox นั้นจะต้องมีจุดที่เปลี่ยนอีกจุดนะครับ ที่จะทำให้พวกเขานั้นวิ่งไล่จี้คู่แข่งในตลาดนี้ได้เร็วขึ้น หลังจากที่ตัวบริการ Xbox Game Pass ได้สร้างกระแส fever ฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้ว แต่มันอาจจะยังไม่เพียงพอ เพราะทาง Xbox นั้นก็ยังมีเกมที่จะป้อนเข้ามาให้เล่น กับตัวระบบนี้ยังไม่ได้มีความที่หลากหลาย เท่ากับทางคู่แข่งอย่างทาง PlayStation และคิดว่ากว่าจะเข้ารูปเข้ารอยได้นะครับ ก็จนกว่าการควบรวมทีมค่ายผู้พัฒนาอย่าง Activision Blizzard ได้เสร็จสมบูรณ์ และมันก็อาจจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างที่ชัดเจนขึ้น กับตัวเกมใหม่ๆ ที่จะป้อนเข้ามาสู่ตลาดวิดีโอเกม และคงอาจจะรอคอยนานถึงช่วงปี 67 เลยก็ได้นะครับ และเมื่อถึงเวลานั้นก็คิดว่าความพร้อมของเทคโนโลยี อย่างการเล่นเกมแบบสตรีมมิ่งบนตัวระบบคลาวด์ของทาง Microsoft ก็อาจจะเป็นไพ่เด็ด ที่ทำให้ทาง Microsoft ได้ยิ้มได้กว้างมากขึ้นเลยทีเดียว เมื่อช่วงวันนั้นมาถึงนะครับ แต่คู่แข่งของพวกเขาอย่าง PlayStation จะยอมหรือไม่ก็ต้องรอดูกันด้วยนะครับ แล้วทางเพื่อนๆล่ะครับ ได้ลองเล่นเกมของเครื่องเกมคอนโซลอย่าง Xbox Series แล้วหรือยัง ถ้ายังมีเหตุผลใดที่ยังไม่ลอง หรือลองแล้วชอบหรือไม่ชอบยังไง ก็มาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ ส่วนในครั้งนี้ aconztv ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ